ในสมัยที่ยังไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีแม้แต่กระดิ่งจักรยาน คนไทยโบราณ สื่อสารกันด้วย เสียง เสียงที่ดังไกลกว่าหมู่บ้าน เสียงที่คนได้ยิน แล้วรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงแรก คือเสียงกลองยาว ไม่ใช่กลองในวงดนตรี แต่คือกลองที่ใช้ตีประกาศ งานบวชงานบุญงานแต่ง จะเริ่มจากเสียงกลองยาวตีวนรอบหมู่บ้าน เสียงต่อมา คือฆ้อง ฆ้องแขวนใหญ่ใช้ตีในวัด เมื่อพระเริ่มฉัน เมื่อถึงเวลาสวดเย็น หรือในบางวัด ตีฆ้องให้คนรู้ว่าวันนี้วันพระ นอกจากเสียงเครื่องดนตรี ก็มีเสียงคนขาน เช่นตะโกนเรียกซื้อของจากบ้านข้าง ฮ่าฮ่า ตะโกนบอกพระมาแล้ว ให้คนเตรียมใส่บาตร หรือแม้แต่ตะโกนว่าน้ำท่วมขึ้นมาหน้าบ้าน มีอีกเสียงหนึ่ง ที่คนรุ่นใหม่ไม่เคยได้ยิน คือเสียงเรือพาย สมัยก่อนมีพ่อค้าแม่ค้าหาบของขายทางเรือ เขาจะร้องเรียกชื่อของที่ขาย เช่น ข้าวหลามจ้า ขนมครกจ้า ใครอยู่ในบ้าน ได้ยินก็จะรีบออกมาซื้อ ไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องโทร แค่ฟังเสียงก็รู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นในชุมชน เสียงในแบบไทยๆเหล่านี้ ไม่ได้ดังเพื่อความบันเทิง แต่มันเป็นระบบการสื่อสาร ที่เรียบง่ายแต่ได้ผลจริง วันนี้เราอาจใช้มือถือ อัพสตอรี่ส่งข้อความ แต่เสียงกลองเสียงฆ้องเสียงเรียกจากเรือ ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของคนไทยบางคน ที่เคยได้ยินมันด้วยหัวใจ ฝากกดติดตามช่องวิถีไทยสไตล์เรา แล้วกลับมาฟังเรื่องเล่าดีๆด้วยกันอีกนะครับ